Prowork สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำวิธีการนะครับ ติดตั้งโคม ไฮไลท์ 2 in 1 นะครับ2 คูณ 20 นะครับ ก็คือ 2 หลอดนะครับ ใช้กับหลอดสั้นนะครับ ตัวโคมมี 2 แบบนะครับแบบลอยกับแบบฝังนะครับ ฝังในฝ้านะครับ ทีนี้เรามาดูแบบลอยกันก่อนนะครับ แบบลอยจะมีความยาว 62 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็กว้าง 31 เซนติเมตรนะครับ นี้มาดูรายละเอียดของโคมนะครับ วิธีการติดตั้งก็ ดันตัวสลักนี้นะครับ ดึงตะแกรงออกมา ทีนี้มาดูเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น โคมใช้กับหลอดนีออนธรรมดานะครับ แต่ก็ใช้กับหลอดนีออน LED ได้แต่ไม่ต้องใส่ starter นะครับ วิธีการติดตั้งก็จะมีรูยึดน็อตมาให้นะครับ2ตัวนะครับ ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูตัว ฝังนะครับ ตัวฝังนี่ก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ มันจะมีบาร์สำหรับฝังในฝ้านะครับ ความยาวของโคมก็ 61 เซนนะครับ กว้าง 27 เซนนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดนะครับ วิธี ติดตั้งก็ดันสลักตัวนี้นะครับ ดึงตะแกรงออกมา ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ กับตัวลอยนะครับ เป็นโคมใช้กับหลอดนีออนธรรมดานะครับ แต่ถ้าใช้กับนีออน LED ก็ไม่ต้องใส่ starter เหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูเลยนะครับ จะมีรูยึดน็อต2รูนะครับ ก็ยึดน็อตนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นโคมฝังนะครับ เวลาใช้งานก็ฝัง ตามความยาวความกว้างของโคมเลยนะครับ ครับ